เอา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 ดูดูดูโอ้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 ลุกครับลุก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  โอ้ งาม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 ครับตัวนี้ สาม สอง หนึ่งไป โอ้ สวัสดีครับวันนี้นาซักอิสานบ้านบะฮีครับ มา กับลุงยุ่นครับลุงยุ่นโคบราณครับวันนี้
สวัสดีครับ
พามาใส่ไส้ใส่มุ้งนี่แหละครับมุ้งกุ้งครับ หมายนี่ลุงยุ่นแล้วว่า จังอีหลีว่าสันกุ้งหลายว่าสัน
ครับหลายหลาย
มั่นใจเลยว่าหลายครับแต่
เดี๋ยว
มาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้ถึงบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ในน้ำเนาะ มาลุ้นกันมื้ออื่นครับพาไปพาน้องไปใส่เลยครับพี่น้องหมายนี่ครับ ไปครับพี่น้องครับ
เอาว่างนี้เนาะ
ยังไม่อีกมันเกือบถึงซาบ่ มันน้ำมันเปลี่ยนเลย พอแล้วพอแล้ว
ผมสะลุงกันภาพยังมาก ว่าเดี๋ยว มาคำคำหนึ่งเลย ครับพี่น้องได้แล้วหลังหนึ่ง ครับพี่น้องหลังที่สองครับ
ไม้นี่ มารอมันกับพี่น้องสองหลังครับ ว่าสิได้กุ้งมาได้ มาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง
ลูกกันเบื้อนเศร้า
หลังที่สามพี่น้อง
หลังที่สามพี่น้องจมหน่อยหนึ่ง
อ่าเนี่ย ถ่วมเลยก็ได้ ให้เตมัน ตำนี้ก็โอเคอยู่นั่น กำลังงามเลย
ครับพี่น้องหลังที่สามครับ ถือว่าตัวนี้
น้องครับกลางมุ้งครับดึงตัวนี้ครับมันจะมีสัญลักษณ์ของมันครับ มันจะล็อกเลยครับนี่ตรงนี้ อันนี้เราจะมามัดมัดมัดดากตรงนี้เรื่องมัดตูดนะครับนี่กั้น กวงเขาแล้วไม่ให้ออกพี่น้อง นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับไปว่างไว้เลยครับพี่น้อง ไปว่างไว้ไปจุ่มน้ำไว้ซื้อเลยครับไม่ต้องไปเห็นยังหลาย วันนี้ก็อันนี้เหยื่อเฮาห่อมาแล้วพี่น้อง เหยื่อก็มี หัวอาหารปลาดุก เม็ดใหญ่ครับแล้วก็ น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้านี่แหละครับแล้วก็มี ไอ้กะปิครับผสมไปน้ำ บัดนี้เฮาแล้วแต่เฮาสิใส่น้อยใส่หลายเด้อพี่น้องแล้วแต่สูตรบอกแต่ซ้ำนี้นะครับ ว่ามันสินี่ครับใส่เข้าไปแล้วก็ บางคนก็ใส่ลงไปบ่มัดพี่น้องย้อนแมงสี่แต่หน้าซักถึงสิมัดเด้อครับเด้อ ให้มันหอยไว้ นี่ครับ หอยไว้จักหน่อย ขันบ่หอยแล้วว่าหอยมันดูด มุงสิเสียครับมันเป็นใหญ่ๆนี่ครับหอยไว้ประมาณซ้ำนี้นะพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวให้ลุงยูนลงไปว่างเลยครับนี่
เดี๋ยว
ใส่บูดลงไปมือลมตื้อทั้งทั้งโทรศัพท์ทั้งอันนี้เลยจมน้ำ
ครับพี่น้องหลังที่สี่นะครับ
ครับพี่น้องหลังที่หาครับ ลุงยูก็ลองลงไปใส่ไม้นี่ครับ ก็อายุหากินน้ำกันแหละครับ นี่ครับ ลุงยูนคนโบราณนะครับเด้อฝาก กดติดตามให้ลุงยูนน้ำแน่ครับกดเข้าไปครับพิมพ์ว่าครัวโบราณเด้อพี่น้องเด้อ แยกหนองลิงครับ ก็ฝาก
บวกมือก็ได้มันบ่
กดไลค์กดแชร์น้ำพี่น้อง จมก็ได้ลุงยุ่นจมไปเลยแบบนั่นแหละ หลังที่หกครับ ลุงยุ่นกำลังลงไปครับ นะครับ หมายนี้ครับ หนาใจอีกนี้ครับ ท่านมีกุ้งพี่น้องเอ้ยรับรอง เหงื่อนี่ ผมว่ามั่นใจเรื่องเหงื่ออยู่ครับแต่ว่าคันอยู่ที่ว่ามีกุ้งบ่มีเท่านั้นพี่น้อง ไปครับรุ่นหลังที่แปดนำกันครับ หลังที่แปดเด้อพี่น้อง
มือมาใส่ทับ เอาว่าเนี้ย
พี่น้องครับไม้นี่แหละครับนี่มองนี้แหละครับ หลังที่แปดพี่น้อง ให้ลุงยูรใส่เก่าเลยพี่น้อง ไปครับ อาจจะย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้คันแม่นมี ไม้นี่สวยดีแต่ว่ากุ้งสิมีบ่มีมาลุ้นกันครับ มืออื่นมาพอกันครับมืออื่นครับตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ ใช่แล้วล่ะครับแปดหลัง มือเช้ามาลุ้นกัน อีกทีนึงครับ
ไปไปเบิ่งเบิ่งคลิป ปะคนประเทศลาวมันขับรถหายน้ำมันคือบ่สั่นวะ
นี่
เขามีกัน
นี่ครับ ลุงยูรออกนานะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ครับท้องนา ตอนนี้ก็ตีห้า ครึ่งครับ แจ้งครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย นี่ทำให้ออกเลยครับด้วยตะวันตะเวนกำลังจะขึ้นครับ วันนี้อากาศกำลัง เย็นๆครับหมอกกำลังหลาย พี่น้องครับหอดไม้แล้วครับหอดมองหอดบอนแล้วพี่น้องนะครับ มุงหลังแรกที่เขาสิลงพยายามครับ มาลุ้นครับว่าสิติดบ่ติดพี่น้อง ให้น้อง ให้ลุงอยู่ลงไปยามคือเก่าเลยพี่น้อง
พอแล้วครับพี่น้องหลังแรก เป็นจะไหน เดี๋ยวว่ายางตกสาเด้อ
ยกขึ้นเวียงไหนคือบ่ คันว่าเขากับวิกุ้งแหละ
บ่คือ บ่คือพี่น้องบ่คือ หลังนี่
หัวอาหารมาเบิดซ้ำ
บ่มีน้ำน้ำน้ำน้อยเนาะหวาน ครับพี่น้องมาเบิ่งหลังที่สองครับ หลังแรกมัน บ่คือดอกหลังแรก
กุ้งใหญ่อยู่
มีกุ้งตัวบักใหญ่วะ
อืมกุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่ดีครับ
หัก กุ้งมันบ่หลาย เบิ่งแล้วกุ้งบ่หลาย กุ้งใหญ่ของเขาอีหลีอยู่หัก ครับพี่น้องนี่ แต่ว่าป้ามก็ไปได้เบิดแต่ว่า เดี๋ยวป้ามก็แค่มองหันก็ตึมเหรอ พี่น้องครับมารุ่นหลังที่สามน้องกันครับ ต้องโยนออกหน้า เบิ่งครับ เออ กุ้งมีอยู่ครับ ห่างๆพี่น้อง หลังที่สามพี่น้อง ปูหลายครับ
มีแต่กระปู
กับปูก็เอา กุ้งบ่เขามันบ่
กุ้งบ่เขา
บ่มันบ่ใครเขามันอยู่ในอันนี้งานหน้ามันบ่เปลี่ยนดิ
โอ้นี่ปลาเขาเนาะ
อืม
โอ้เสียเสียหมองเลย
นะครับ รวมตัวกันอยู่ที่เดียว หลังที่สามผ่านไป ยังไม่เจอกุ้งเลย เอาขปูกู
แต่มันสิกัดขาดเท่าใดกับปู กัดมุงขาด
ออกไปลูกออกไป ไปครับมาลุ้นหลังที่สี่ครับสามหลังผ่านไปกะ ได้ครับบักหอยกับปูครับ เรื่องพี่น้อง
มาลุ้นหลังที่สี่พี่น้อง
ผลครับหลังที่สี่ครับ
กระปูเต็มเลยพี่น้อง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เอากระปูไปปนเนี่ย <laughs> มาแล้วครับหลังที่สี่ครับ เยอะเหมือนเดิมครับ กระปูครับ มาแล้วหลังที่สี่ครับกระปูครับบักหอยครับ มาครับ ผ่านไปหาหลังครับ บัวทันเห็นกุ้งอยู่พี่น้องมาหล่นสามหลังสุดท้ายแล้วครับไม้นี่แหละครับ ว่าสิมีกุ้งต้องหล่นเบื้องหลังนี่แหละครับ จังบ่ บ่เห็นกุ้งอีก
มีแต่กระปูกุ้งประมาณยี่สิบตัว บ่ผ่าน นี่ยางไป นี่เลย นี่ถือว่าผีเลย
บ่ผ่านนะพี่น้อง กุ้งกับบ่เขาพี่น้องครับ ไปอีกสองหลังครับลุงโยมไปย่ามอยู่พี่น้อง คอยมาลุ้นหมองเดียวกันเด้อครับเด้อ ครับย่ามมือนี้กะ บ่หมานพี่น้อง ได้กับปูกับบักหอย พุ่น ให้ลุงยูนถือไปแล้วครับ กุ้งบ่ได้เลยพี่น้องไม้นี่ เห็นไม้สวยๆงามๆนี่ครับว่าแต่กุ้งสิหลายครับ บ่ได้กุ้งเลยพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้สำหรับครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ เราจะไปใส่ไม้ได้ให้เบิ่งอีกครับพี่น้องสวัสดีครับ